แต่นี้พอท่านนายกทักษิณเงียบก็ไม่สามารถจะหาเหตุได้ก็เลยต้องหาเรื่องท่าน
อืม
ลากท่านเข้ามาตั้งแต่ไปกล่าวหาว่าท่านอยู่เบื้องหลังขบวนการล้มเจ้านะครับแล้วก็ดึงเรื่องภาษีดึงเรื่องอะไรทุกอย่างเข้ามาเนี่ยเจตนาคือเพื่อลากท่านเข้ามา
อืม
คิดเพราะอะไรรู้ไหมครับ เนื่องจาก เมื่อช่วงประมาณสัก 2-3 สัปดาห์หรือ1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมทราบว่ารองนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่ง ในรัฐบาลนี้
ครับ
ได้ให้ตำรวจสันติบาลเนี่ยไปทำสำรวจทำโพลนะครับ ว่าการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดเขารู้อยู่นี่ครับว่าจะมีการประกาศพระบรมราชโองการ
อืม
มันมีข่าวออกมาแล้วตอนแรกว่าจะประกาศวันที่7รัฐธรรมนูญเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่ามันนับถอยหลังไปสู่การเลือกตั้งแล้ว
อืม
เขาให้สันติบาลไปทำโพลว่าพรรคเพื่อไทยจะได้คะแนนกี่คะแนนจากการเลือกตั้ง
อืม
สันติบาลทำมาบอกว่าได้300เอาออฟ 500ตกใจ
อืม
บอกไม่เชื่อก็ให้ทหารไปทำให้กอรมนไปทำอีกครั้งหนึ่ง
อืม
กอรมนกลับมาบอกว่าได้306เสียง
อืม
นี่คือจึงเป็นขบวนการที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเรื่องวัดพระธรรมกายก็ดีเรื่องอะไรมันเรื่องเดียวกันหมด
อืม
เพราะเขามองว่าวัดพระธรรมกายเนี่ยคือผู้สนับสนุนหลักของพรรคเพื่อไทย นะฮะกระบวนการไล่เหยียบวัดพระธรรมกายก็เกิดขึ้นนะครับกระบวนการเรียกภาษีท่านนายกทักษิณก็เกิดขึ้นเพื่ออะไรฮะ
อืม
เขาเรียกภาษี 17,000 ล้านเนี่ยแล้วก็ดำเนินคดีเนี่ย เขาสามารถที่จะขอคำสั่งศาลเพื่ออายัดทรัพย์สินทั้งหมดจะบล็อก เพราะเขาเชื่อว่าท่านนายกทักษิณคือเป็นผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยว่าง่ายๆจะไม่ให้มีการขยับไม่มีการเคลื่อนไหวไม่บล็อกทุกอย่าง
อืม อืม
นี่คือทั้งหมดมันเป็นเรื่องเดียวกัน
ครับ
ที่เห็นบ้านเมืองมันวุ่นวายตรงนี้เพราะอะไรเพราะว่าผลสำรวจผลโพลมันออกมาว่าเราจะชนะเลือกตั้งแบบนั้นเพราะนั้นมันก็มาตอบคำถามที่สองว่าที่ผมบอกว่าสิ่งที่ประชาชนควรทำอย่างแรกก็คือ
อืม
ต้องนำประเทศไปสู่การเลือกตั้งให้ได้อำนาจมันจะกลับมาเป็นของประชาชนแล้วเราไปแก้ไขกันว่าอะไรที่มันไม่ถูกต้องกฎหมายไหนที่มันไม่จำเป็นมันเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาชาติบ้านเมืองแก้กัน
อืม อืม
นะครับเช่นกฎหมายเกณฑ์ทหารเนี่ยถ้าผมเข้าสู่การเลือกตั้งผมชนะผมเลิกแน่
ครับ อืมครับ
นะผมเลิกแน่คุณจอมผมไม่ให้เอาลูกหลานของเราไปเป็นทหารรับใช้ให้มันไปซ้อมตายแบบนี้ผมไม่ยอมหรอก
ครับ อ่า ครับ ครับทีนี้ถ้ามีการเลือกตั้งเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยเอง
นะครับ
จะได้รับความนิยมจากประชาชนอยู่เหมือนเดิมไหมครับ
อย่างที่สอง เอาละนั่นคือสิ่งที่ สิ่งที่ผมจะบอกกับคุณจอมเพื่อผ่านไปยังประชาชนว่าสิ่งที่สองที่ประชาชนต้องทำเลือกข้าง
อืม อืม
เลือกข้างให้ชัดเจนนะครับ นับจากมีการปฏิวัติมาเนี่ยท่านเห็นอยู่นี่ครับว่าพรรคการเมืองไหน
อืม
สู้เพื่อประชาชน
อืม
ท่านเห็นอยู่ ถูกไหมครับและพรรคการเมืองไหนเนี่ย
ครับ
สนับสนุนเผด็จการท่านเห็นอยู่
อืม
พรรคการเมืองไหนเป็นริ้วล้อเป็นติ่งเผด็จการอหอหมดกับเผด็จการหรือว่าได้ดิบได้ดีเพราะเผด็จการวันนี้เลือกข้าง
อืม
ผมเป็นประชาชนเนี่ยผมเลือกข้างโดยที่ผมไม่แคร์หรอกว่า จะส่งใครลง
อืม
มันนับกันที่เสียง
อืม
นะฮะถ้าท่านเห็นว่าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่อยู่ตรงข้ามกับเผด็จการเป็นพรรคที่สนับสนุนการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ต้องเลือกพรรคเพื่อไทยทั้งหมดอย่าแบ่งไปให้พรรคอื่น
อืม
แต่ถ้านิยมเผด็จการ ไม่ต้องเลือกพรรคเพื่อไทยไปเลือกอีกฝั่งเลยนะฮะพรรคอะไรผมไม่เอ่ยชื่อ
อืม
ท่านก็เห็นอยู่พฤติกรรม
ครับ
เพราะนั้น ระยะเวลา3ปีประมาณ3ปีที่เขาปฏิวัติมาเนี่ยท่านประชาชนเห็นแล้วคุณจอมก็เห็นว่า พรรคไหนใครที่ต่อสู้เพื่ออำนาจของประชาชน
ครับ
ประชาชนถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนไม่ว่าจะโดนจับเรื่อยมีใครที่ออกมาเรียกร้องใครที่ออกมาสู้ให้
อืม
นะครับสิ่งนี้คือสิ่งที่ประชาชนจะต้องตัดสินใจนั่นคือถ้าประชาชนไม่ตัดสินใจแบบนี้ เสียงมันไม่เด็ดขาดตั้งรัฐบาลไม่ได้อีก
อืม อืม
ถ้าถามผมเนี่ย ผมมีความมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยจะชนะเลือกตั้งแบบที่บอก
อืม
เพราะเผด็จการได้สร้างความเสียหายกับประเทศชาติและประชาชนนี่มันเป็นที่ตระหนักมันเป็นที่ยอมรับแล้วนะครับ
อืม
มันก็เหลือเพียงวันนี้ทำความเข้าใจให้กับประชาชนให้เข้าใจว่าคุณต้องเลือก ข้าง
อืมครับ
ไม่มีเวลาเพราะว่าวันนี้เราต้องการเสียงเบ็ดเสร็จเด็ดขาดที่จะเข้าไปตั้งรัฐบาล
อืมครับ
เพราะคสช.ได้เขียนในรัฐธรรมนูญเนี่ยเขามีเสียง250เสียงของเขาที่เป็นสวไว้อยู่ในมือแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมครับถ้าวันนี้ผมได้ต่ำกว่า300เนี่ยผมตั้งรัฐบาลไม่ได้แน่
อืม
ถ้าผมได้300นะครับ ก็อาจจะยังตั้งไม่ได้เพราะอะไรฮะ
อืม
เพราะถ้า300มันจะมีอีก150เนี่ยนะครับอีก200ที่เป็นฝ่ายค้านถูกไหมครับ
ใช่ครับ
บวก250ที่เป็นสวเขาจะกลายเป็น450ผมมี300นะ
อืม
ผมจะตั้งรัฐบาลไม่ได้
อืม
แต่ถ้าผมมี300อีกฝั่งตั้งรัฐบาลได้เขาตั้งนายกได้เขาก็บริหารไม่ได้เหมือนกัน
อืม
เพราะเวลาที่ไปเสนอกฎหมายในสภาเขามีแค่200เสียงบรรดาสวเนี่ย250คนเนี่ยมันมาช่วยเขาไม่ได้
ครับ
มันจะถูกบังคับว่าถ้าผมได้300ไม่ให้ผมตั้งรัฐบาลผมเชื่อประชาชนไม่ยอม
สชด้วยอำนาจของกองทัพที่ยังคงมีบทบาทอยู่ในรัฐธรรมนูญด้วยในกฎหมายที่กำหนดไปด้วยในการบริหารประเทศด้วยเนี่ยเขาจะยอมให้เพื่อไทยจะได้300เสียงหรือจะยอมให้เป็นเสียงข้างมากหรือยอมให้ประชาชนเลือกเพื่อไทยอย่างถล่มทลายอีกทีเหรอฮะเขาคงมีกลไกวิธีการในการสกัดกั้นอยู่ดี
มันก็อยู่ที่ประชาชน
อืม
นะครับ เขาอาจจะเอาโมเดลของรัฐธรรมนูญประชามติรัฐธรรมนูญมาเป็นแบบแต่วันนั้นเนี่ยประชาชน
อืม
ถูกปิดหูปิดตานะครับพวกผมรณรงค์ไม่ได้เลย
อืม
และประชาชนก็ถูกหลอกถูกทำให้ไขว้เขวเข้าใจผิดว่าถ้าได้รับรัฐธรรมนูญแล้วจะมีการเลือกตั้งทันที
อืม
ทั้งที่มันไม่จริง
ครับ
นะฮะตรงเนี้ย แต่กระบวนการที่ไปสู่การเลือกตั้งตรงนี้มันก็ต้องอาศัยอำนาจของประชาชน
อืม
อาศัยทุกคนที่จะต้องออกมาว่าต้องออกมาใช้สิทธิ์แล้วออกมาช่วยกันปกป้อง
อืม ครับ
นะฮะผมเชื่อในพลังของประชาชนเพราะว่า ผมเชื่อว่าประชาชนจะไม่ยอม
อืมครับครับทีนี้ถ้า
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นผมไม่รู้ฮะ
ครับ เพื่อไทยโอกาสที่จะเป็นโอเคถ้ามองตามที่วิเคราะห์มาเนี่ยก็จะมีโอกาสที่ได้เป็นรัฐบาลนะฮะหรือไม่ก็ถ้าเป็นฝ่ายค้านก็คงเป็นฝ่ายค้านที่มีเสียงที่สามารถที่จะต่อรองกับรัฐบาลได้นะครับ
คุณจอมคิดว่าประชาชนคุณจอมในฐานะที่คุณจอมอยู่ต่างประเทศไม่อยู่ในเมืองไทยเนี่ย
หรือ อือฮึ
คุณจอมมองออกไหมครับว่าพรรคการเมืองเนี่ยมันถูกแบ่งเป็นสองข้าง
ใช่ครับชัดเจนอือฮึ
ข้างหนึ่งคือเชียร์รัฐบาล
อือฮึ
นะเชียร์เผด็จการ อีกข้างหนึ่งคือต่อสู้กับเผด็จการ
อืม
มันชัดเจนเนี่ยคุณจอมรู้ไหมพรรคไหนทำอะไรผมว่าคุณจอมอยู่ต่างประเทศรู้ประชาชนคนไทยก็ต้องรู้
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับแล้วยิ่งวันนี้มันลามปามเข้าไปในศาสนาด้วยเนี่ย
แต่ ครับ
ผมกล้าพูดว่ามีพรรคเพื่อไทยมีผมคนเดียวที่ออกมาต่อสู้ให้กับ
ครับ
วัดพระธรรมกาย
อ่าครับทีนี้
นะฮะ
มองว่าใน2 ปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ย รัฐบาลทหารก็พยายามที่จะล้างสมองคนไทยอยู่ไม่น้อยเหมือนกันในเรื่อง ของวิถีทางประชาธิปไตยนะแม้แต่
ครับ
คุณมีชัยฤชุพันธ์เองนะก็ยังบอกว่าไอ้ประชาธิปไตยที่ มันใช้กันอยู่เนี่ยมันนำมาซึ่งมีปัญหาเพราะว่าทำให้นักการเมืองเข้ามามีอำนาจโดยทุจริตนะฮะวิธีการได้เข้ามาก็ทุจริตเพราะงั้นการจะให้มีประชาธิปไตยแบบเดิมๆที่ผ่านมาเนี่ยมันนำมาซึ่งความเสียหายทีนี้เชื่อว่าประชาชน
ครับ
จะเชื่อแล้วก็ยอมรับแล้วก็เข้าใจหรือจะเชื่อตามที่คสชพยายามที่จะกรอกหูในระยะ2-3 ปีที่ผ่านมาไหมครับว่าไอ้นักการเมืองนั่นแหละก็คือสาเหตุของความวิกฤตของบ้านเมือง
ผมเชื่ออย่างนี้นะครับคุณจอมผมเชื่อว่าประชาชนเชื่อในสิ่งที่เขาเห็น
อืม อืม
วันนี้เขาเดือดร้อนเขารู้ของเขาไอ้ความแย่ของรัฐบาลต้องใช้ความโง่ของเขาอย่างคือการที่อยู่ในอำนาจนานเกินไปเนี่ย
ครับ อืม
3 ปีเนี่ยนะครับ มันเป็นระยะเวลาที่คุณไปโทษใครไม่ได้แล้ว
อืม
ถ้าพออยู่ปีเดียวแล้วแก้ปัญหาไม่ได้ก็พอจะโทษได้ว่ามันเป็นผลมาจากรัฐบาลเก่าที่ทำไม่ดีมา
ครับ
นะฮะตอนนี้คุณอยู่มาครบมาอยู่มา3 ปีเนี่ยเกือบเทอมเนี่ยมันคือความรับผิดชอบของคุณ
อืม อืม
เพราะนั้นถึงเวลาหาเสียงเราก็คงจะออกไปแคมเปญให้เห็นกันว่าอ้าวเป็นยังไงล่ะ
อืม
อย่าว่านักการเมืองอย่างที่คุณมีชัย เป็นอุดมการณ์คุณมีชัยคือเผด็จการเต็มรูปแบบเป็นคนดีมีความสามารถของคุณมีชัยแบบนั้นเนี่ยที่อยู่มา 3 ปีนะประเทศชาติมันดีไหมล่ะ
อืม อืม ครับ อืม
มันดีแบบไหนอ่ะวันนี้ประชาชนมั่งมีสีสุขหรือไม่มีจะกินกัน
อืมครับ
คุณโกหกประชาชนไม่ได้หรอกครับ
อืมอืมครับ
ไปเปรียบเทียบกับรัฐบาลที่คุณมีชัยบอกว่านักการเมืองเข้ามาโกงมากินอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
คุณเปรียบเทียบในสมัยที่พวกเราเป็นรัฐบาลไทยรักไทยเป็นรัฐบาลสิครับประชาชนเขามั่งมีสีสุขมากกว่านี้ไหม
อืม มองในอีกด้านหนึ่งถ้าเกิดเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลเนี่ย จะทำยังไงกับกฎหมายทั้งหลายที่ออกโดยเผด็จการทหารนะฮะมี
ครับ สิ่งที่
อ่า
ผมจะต้องทำอย่างแรกเลยเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
คุณจอมครับคือการลดอำนาจรัฐไปเพิ่มอำนาจให้ประชาชน อันนี้หัวใจเลยนะฮะ
อืม อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคสช.เอาอำนาจมาหมกไว้ที่รัฐหมดดึงอำนาจจากมือประชาชน
ใช่ครับ
ต้องเอาอำนาจกลับคืนให้ประชาชน
อืม
อย่างแรกนะครับ
อืม
กฎหมายหลายๆฉบับที่มันเป็นการลิดรอนอำนาจประชาชนและตัดการตรวจสอบเนี่ยเช่นพรบคอมพิวเตอร์ผมเลิกแน่
อืม
นะฮะเพราะบทบัญญัติ
ครับ
ในกฎหมายคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเป็นอุปสรรคต่อการลงทุนด้วย
ใช่ครับ
นะครับคุณจะเข้าไปล้วงความลับเขานี่คือที่แจ็คหมาไม่มาเรื่องหนึ่งก็พวกเนี้ย
อืม
นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการลงทุนของเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องของข้อมูลข่าวสาร
อืม
และคุณไปมีกฎหมายบ้าๆบอๆแบบนี้นะฮะเพื่อทำให้ประเทศชาติคุณมั่นคง Single Gateway อะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่มันเป็นปัญหาและเป็นอุปสรรคกับการลงทุนและมันยังเป็นปัญหากับการตรวจสอบเพราะว่าไอ้บทบัญญัติในกฎหมายคอมพิวเตอร์เช่นผู้ใดนำเข้าซึ่งคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลเท็จทั้งหมดหรือบางส่วนเอางี้คุณจอมคำว่าบางส่วนเนี่ย
อืม ครับ
เช่นผมไปสำรวจผมบอกผมไปคุยกับคนมา100 คนเนี่ยเขาไม่เอาคุณจอม
อืม
ความจริงพิสูจน์ผมพิสูจน์ได้แค่ว่าผมคุยกับคน90 คนเนี่ยแปลว่า10 คนเนี่ยมันกลายเป็นข้อมูลเท็จ
อืม
เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่จะแชร์ข้อมูลเนี่ยมันจะต้องมันไม่กล้าพูดอ่ะมันกลัวโดน ข้อมูลมันต้อง 100% จริงๆมันไม่งั้นบางส่วนจะถูกกล่าวหาว่าปลอมบางส่วน
ครับ
ผลก็คือคุณรัฐบาลจะไม่ถูกตรวจสอบ
อืม
สิ่งนี้คือแผนที่เขาวางไว้สำหรับการที่เขาจะสืบทอดอำนาจนะฮะ กฎหมายแบบนี้ต้องยกเลิกพรบเกณฑ์ทหารผมยกเลิกแน่พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ผมยกเลิกแน่แก้ไขใหม่
อืม อืม
นะครับวันนี้มันมีความไม่เท่าเทียมอย่างพระราชบัญญัติคณะสงฆ์เนี่ยนะครับ
อืม
พระสงฆ์ไทยเนี่ยครับคุณห้ามใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
อืม
นักบวชพระสงฆ์นะครับแต่พระสงฆ์ของมุสลิมอิหม่าม พระของคริสต์นะครับนักบวชใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้
อืม อืม
แล้วกฎหมายแบบนี้มันมีได้ยังไงฮะ
อืม
ถ้าจะห้ามก็ต้องห้ามทั้งหมด
อืม
นะถ้าไม่ห้ามก็ต้องให้สิทธิ์เท่ากันแล้วคุณเอาสิทธิ์อย่างนี้ภาษากฎหมายเขาเรียกว่า
อืม
มันไม่ใช่มันไม่เท่าเทียมนะฮะซึ่งมันขัดกับกฎบัตรสหประชาชาติที่เขาใช้คำว่า equality before the law
อืม นั่นหมาย ถึงว่าจะแก้ให้พระสามารถที่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้
ก็ จะแก้ไงก็แล้วแต่ต้องสร้างความเท่าเทียมไม่ใช่เหรอคุณจอม
อ่า ครับ
ถ้าจะไม่ให้ก็ต้องไม่ให้ทั้งหมด
อืม
นะถ้าจะไม่ให้พระเลือกตั้งก็ต้องไม่ให้นักบวชทั้งหมด ถ้าถือว่านักบวชไม่ควรจะมีสิทธิเลือกตั้งนักบวชทุกศาสนาในประเทศไทยต้องไม่มีสิทธิ์ทั้งหมด
อืม อืม ครับ
ถูกป่ะล่ะ
อืม
ถ้าอย่างนั้น มันมีหลายอย่างที่ต้องแก้นะครับอย่างแรกนะครับอย่างที่สองที่ต้องไปทำคือต้องสร้างกลไกการตรวจสอบ
อืมอืม อืม
องค์กรสถาบันที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองณวันนี้ก็คือกระบวนการยุติธรรม
อืม
ถามว่าปัญหาในวันนี้เกิดจากอะไรบ้าง
ครับ
เกิดจากกระบวนการองค์กรในกระบวนการยุติธรรมที่ตรวจสอบไม่ได้เช่นปปช.กฎหมาย
อืม
รัฐธรรมนูญฉบับนี้เขียนกระบวนการตรวจสอบปปช.เนี่ย ยังไงรู้ไหมครับ
อืม
ถ้าเขาใช้อำนาจโดยไม่ชอบคุณจอมซึ่งคุณจอมจะฟ้อง157เขาเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องตำรวจทหารคุณจอมก็ไปฟ้องศาลเลย157ถูกไหม
ครับ
แต่ถ้าคุณจอมจะฟ้องคดีนี้กับปปช.เนี่ย คุณจอมต้องรวบรวมเสียงสมาชิกรัฐสภา นะฮะคนธรรมดาฟ้องไม่ได้นะต้องเป็นสมาชิกรัฐสภารวมกันให้ได้อย่างน้อยเนี่ย1
อืม
ใน
อืม
5นะครับถ้า750เสียง1 ใน 5ก็ประมาณ150คน
อืม
นะฮะ150คน แปลว่าถ้าผมทะเลาะเขาคนเดินนะผมต้องไปลากพวกอีก149คนซึ่งอาจจะไม่ได้ทะเลาะกับเขาเนี่ย
อืม
มาเซ็นชื่อให้ผมเพื่อผมไปล่อเขาแล้วคุณจอมว่าจะมีใครเซ็นเป็นผมไปชวนคุณจอมมาเซ็นคุณจอมจะเซ็นมา
อืม
คุณจอมพี่ผมไม่เคยทะเลาะกับเขาแล้วพี่ผมไปเซ็นชื่อกับพี่วันหลังมันมาล่อผมทำไง
อืม
เห็นไหมฮะ นี่มันผิดธรรมชาติคุณในเมื่อคุณใช้คนคนเดียวเนี่ยชี้มูลผมดำเนินคดีผมได้อะ
อืม
และทำไมผมต้องใช้คนตั้ง150คนไปเข้าชื่อกันถึงจะฟ้องคุณได้แล้วไม่ใช่ผมด้วยนะครับต้องเป็นสมาชิกรัฐสภา
ครับ
ประชาชนไม่ได้โอเค กรณีที่สองถ้าจะใช้เสียงประชาชนต้องเข้าชื่อกัน 20,000 ชื่อคุณจอม
อืมอืม
เห็นไหมฮะมันยากเย็นในการที่จะไปฟ้องปปช.คุณจอมจึงเห็นปปช.ใช้อำนาจตามอำเภอใจเช่น
อืมครับ อืม
คดีบางคดีไม่อยากทำกูก็ทิ้งให้มันขาดอายุความ
อืม
หรือว่าเป็นพวกเป็นพ้องฉันก็ไม่หยิบขึ้นมา
ครับ
แต่ของอีกฝ่ายหนึ่งเร่งมันเร่งวันเร่งคืนทำทุกอย่าง
อืม ครับ
เขาไม่แคร์นี่ครับเพราะคุณฟ้องกลับก็ไม่ได้
ซึ่ง อืม
เห็นไหมฮะ
ซึ่งซึ่งนั่น
อันนี้ต้องแก้ไข
ครับ อืมซึ่งนั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลรัฐธรรมนูญปี60เนี่ยจะต้องถูกรื้อถอนกันครั้งใหญ่เลยใช่ไหมฮะ
ผมแก้ ต้องแก้แน่นอนครับ
อืม
และต้องฟ้องประชาชนว่าต้องตรวจสอบให้ได้ เพราะอำนาจที่ใช้เป็นอำนาจประชาชนถ้าตรวจสอบไม่ได้แล้ว
อืม
<coughs> ไอ้พวกนี้ก็ใช้อำนาจตามอำเภอใจเนี่ยฮะ
อืม
ถูกไหมครับ อย่างที่สองที่ต้องตรวจสอบคือศาล
อืม
วันนี้ศาลไม่ถูกตรวจสอบเลย นะครับ
อืม
การใช้ดุลพินิจจึงมีข้อครหาว่าเป็นการใช้ดุลพินิจที่ไม่ชอบและเป็นไปตามอำเภอใจ
ครับ
เช่น ดุลพินิจในการให้ประกันตัว
อืม
เห็นไหมครับคดีบางคดีที่มันโทษรุนแรงโทษประหารชีวิตแต่ศาลก็ให้ประกันตัวไม่กลัวจำเลยหลบหนี
อืม
แต่คดีบางประเภท นะครับโทษน้อยกว่า ศาลให้เหตุผลว่าเป็นคดีร้ายแรงร้ายแรงไงโทษมันน้อยกว่าประหารชีวิตที่คุณให้ประกันไปอีกกลัวหลบหนี
ครับ
คงไม่ต้องบอกคดีประเภทไหนนะครับ
อืม
นะฮะเห็นไหมฮะว่ามันเป็นการใช้ดุลพินิจที่ไม่ได้อยู่บนหลักนิติธรรม
อืม
มันไม่มีเหตุผล
อืม
ตอบอะไรก็ไม่ได้ ถามว่าเพราะอะไร เพราะเราไม่สามารถจะดำเนินคดีกับศาล ได้อย่างแบบเต็มที่ได้
ครับ
ผมไปฟ้องศาลคุณจอมเป็นศาล คนตัดสินคุณจอมคือใครก็ศาลด้วยกันกับเพื่อนคุณจอมนั่นแหละ
อืม
ซึ่งก็อาจจะมีวิธีคิดเหมือนกันก็คือถ้าไม่ช่วยคุณจอมวันหนึ่งเขาก็โดน เขาก็ต้องช่วย พิพากษากันง่ายนิดเดียวว่าการใช้ดุลพินิจของคุณจอมเป็นไปตามหลัก กฎหมายแล้วเป็นดุลพินิจโดยชอบที่ปราศจากอคติไม่ได้มีส่วนได้เสีย
ครับ
ทำโดยสุจริตยกฟ้อง
อืม อืมครับ
ถูกไหมครับ กระบวนการแบบนี้ มันเกิดขึ้นมาตลอดและประชาชนก็ตรวจสอบไม่ได้
อืม
อย่างหนึ่งที่คุณจอมจะเห็นก็คือศาลขยายอำนาจตัวเองแปลอำนาจการละเมิดอำนาจศาลเนี่ยถึงขนาดคุณจอมโพสต์เฟซบุ๊กที่บ้าน
อืม
นะครับแต่ไปเอาความเกี่ยวข้องของศาลไปเชื่อมโยงก็ติดคุกแล้ว
อืม
ได้ยินไหมครับเคยได้ยินใช่ไหมครับ
ครับ อืม
ทั้งที่หลักการของการกฎหมายละเมิดอำนาจศาลเนี่ยหลักการมันคือ การรักษาความสงบเรียบร้อยเพื่อให้ ดำเนินกระบวนพิจารณาไปได้เหมือนกับในสภาผู้แทนราษฎรที่เขาให้อำนาจประธานสภา
อืม อืม
สั่งให้สมาชิกที่ปั่นป่วนการประชุมออกไปจากห้องประชุมได้
ครับ อืมครับ
แต่หลังจากการประชุมครั้งนั้นแล้วเนี่ยสมาชิกนั้นมีสิทธิ์เข้านะครับ
อืม
เขาแค่ทำให้การพิจารณาคดีเนี่ยมันเดินไปได้เพราะฉะนั้นถ้าจะไปตั้งเวทีนอกศาลด่าศาลเนี่ย
อืม อืม
คุณจอว่ามันขัดขวางกระบวนพิจารณาคดีในศาลไหม
อืม
มันก็ไม่ขัดนี่ครับ
ใช่ครับ
เอาแล้วคุณไปจับเขาละเมิดอำนาจศาลได้ยังไงนี่มันคือการแปลความขยายอำนาจตัวเอง
อืม
นะนี่ผมพูด
อืม
แบบนักกฎหมายนะครับ
ครับครับเคย
ซึ่งมันเกินความจำเป็นอันนี้ต้องเลิก
อ่าฮะครับ
ต้องไปแก้กฎหมายละเมิดอำนาจศาลนะฮะ
ยัง ครับคุณวัฒนาเคยให้สัมภาษณ์ไว้ด้วยเหมือนกันนะฮะว่าถ้าได้เป็นรัฐบาล แล้วก็กลับมาบริหารประเทศอีกครั้งหนึ่งเนี่ยสิ่งที่ต้องทำอันหนึ่งก็คือการที่จะมานั่งดูว่ารัฐบาลคสชได้ใช้อำนาจเผด็จการทำร้ายประชาชนรูปแบบไหนอย่างไรบ้าง
ถูกต้องเอาละ
และจะกลับมาเพื่อจะนำไปสู่การจัดการ เอาคืนพูดภาษา
อันนี้ต้องทำ คืออย่างนี้ครับ
ง่ายๆ จะทำยังไงฮะ
มันคู่กันกับเรื่องของการที่เราจะตรวจสอบคนที่ได้เข้าสู่อำนาจเราต้องบอกว่าในโบราณที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ศาลไทยเนี่ยเกื้อหนุนเผด็จการมาโดยตลอด
อืม
นะครับคือเราตีความที่ไปในทางเป็นคุณกับเผด็จการอ้างว่าเขาเป็นรัฐาธิปัตย์ ยึดอำนาจได้แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำมันก็ชอบด้วยกฎหมาย
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในทางกฎหมายเนี่ยมันไม่ชอบหรอกเพราะมันเป็นอำนาจของประชาชน
อืม
ในวันที่คุณมีปืนเนี่ยเขาก็ถือว่าโอเคทำอะไรคุณไม่ได้แต่วันที่คุณวางปืนเมื่อไหร่เนี่ยต้องกลับไปถามประชาชนว่าเขายอมให้คุณทำหรือเปล่าอย่างนั้นน่ะ
อืม
จะไปถือว่าเป็นอำนาจที่ประชาชนให้โดยเด็ดขาด คุณยึดอำนาจประชาชนไปจริง แต่ถ้าการใช้อำนาจคุณไม่ได้อยู่บนหลักนิติธรรมเนี่ยคุณจะไปอนุมานว่าประชาชนยอม คุณใช้อำนาจคุณจึงมีอำนาจไม่ได้คุณจอเข้าใจไหมครับ
ครับอืม
ถ้าเราถือหลักนี้เนี่ยสิ่งที่ใช้อำนาจเกินเลยจากหลักนิติธรรมก็ดีเกินเลยจากกฎกติกาเนี่ยต้องดำเนินคดีได้หมด
อืม
มันก็กลับมาสู่หลักนี้ที่ผมบอกว่าถ้าเราจะเอาศาลไปขึ้นไปดำเนินคดีที่ใช้ดุลพินิจไม่ชอบก็ดีหรือจะเอาทหาร เผด็จการไปสู่การดำเนินคดีเนี่ยมันต้องเปลี่ยนรูปแบบวิธีพิจารณาเพราะถ้าปล่อยแบบเดิมเนี่ยเอาไปฟ้องศาลศาลก็ช่วยกันอีกอ่ะ
อืม
คุณจอว่าไหมล่ะก็ไปบอกอีกว่าเป็นรัฐาธิปัตย์
อืม
วิธีที่ผมเสนอคือการเอาอำนาจคืนให้กับประชาชนไปแก้กฎหมายวิธีพิจารณาความใช้ระบบจูรี่แบบสหรัฐนะ
อืม
ใช้ระบบลูกขุนนะคุณจอมเข้าใจไหมฮะ
ครับ
หมายความว่าคดีที่เกี่ยวข้องกับการที่ไปกล่าวหาศาลซึ่งมีส่วนได้เสียถ้าผมฟ้องศาลแล้วให้คุณตัดสินกันเองคุณก็ช่วยกัน
อืม
คดีแบบนี้ต้องเข้า วิธีพิจารณาแบบลูกขุนคือจูรี่
อืม
ให้ประชาชนเนี่ยที่เป็นลูกขุนเนี่ยชี้ว่าคุณผิดหรือคุณถูก อย่างนี้คุณช่วยกันไม่ได้ถ้าประชาชนบอก guilty ผิดเมื่อไหร่ ศาลมีหน้าที่ปรับกฎหมาย ไปใส่กับเคสนี้ว่าผิดเพราะอะไร
อืม
เอาเข้าคุกเท่าไหร่ใช่ไหมครับเผด็จการเหมือนกัน
อืม
คุณใช้อำนาจที่มันเกินจากที่อำนาจที่คุณเขียนไว้เป็นการใช้อำนาจตามอำเภอใจเป็นการลุแก่อำนาจเนี่ย เอามาเข้ากระบวนพิจารณาแบบนี้ถ้าประชาชนบอกตรงเนี้ยผิดเป็นการใช้อำนาจตามอำเภอใจ ก็ต้องเอาเข้าคุก
อืม
หลักกฎหมายมันมีอยู่แล้วครับคุณจอมครับอย่างเรื่องการนิรโทษกรรมเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
การนิรโทษกรรมก็คือการขอโทษที่คุณได้ไปทำผิดนะฮะคนที่ต้องอภัยคุณนิรโทษให้คุณคือใคร
อืม
คือคนที่เขาได้รับความเสียหาย ผมเดินไปเหยียบเท้าคุณจอมผมบอกคุณจอมขอโทษครับคุณจอมบอกไม่เป็นไรครับนั่นคือการนิรโทษคนที่บอกไม่เป็นไรครับคือต้องเป็นคุณจอมที่ถูกผมเหยียบเท้าถูกไหมครับ
อืมครับ
ไม่ใช่ผมเหยียบเท้าคุณจอมแล้วผมบอกไม่เป็นไรนะจอมไม่ใช่นี่หลักการนิรโทษกรรมของทหารมาแบบนี้เอาปืนมายึดอำนาจมาปล้นอำนาจผมไปแล้วบอกไม่เป็นไรนะไม่ผิด
อืม อืม ครับ
มีด้วยเหรอ
ซึ่งถ้าจะทำอย่างที่ว่าได้เนี่ยกระบวนการยุติธรรมจะต้องถูกปฏิรูปก่อนไหมฮะเพราะว่า
ถูกต้องครับ
อ่า
สิ่งแรกที่ต้องทำคือปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
อืม
เพราะถ้าไม่ปฏิรูปถ้าคุณตรวจสอบกระบวนการยุติธรรมไม่ได้ กระบวนการยุติธรรมจะถูกใช้เป็นเครื่องมือของ ผู้มีอำนาจ
ใช่ครับ
เข้าใจไหมครับเขาจะใช้เป็นเครื่องมือในการจัดการกับฝ่ายตรงข้ามเช่นใช้ปปช.จัดการกับพวกผมแต่ปกป้องพวกเขานะครับ
อืม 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 อืม
หรือคดีบางทีมีการสั่งศาลประสานศาลผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า ผมไม่เชื่อใน ความเป็นคนดีของคน
อืมครับ
แต่ผมเชื่อในกระบวนการตรวจสอบว่าถ้าเรามีระบบที่ดี ต่อให้เป็นคนไม่ดีก็ต้องเป็นคนดีเพราะระบบมันตรวจสอบกัน ผมเชื่ออย่างนั้น
อืม ครับ
นะฮะ
ครับ
กระบวนการยุติธรรมแน่นอนต้องถูกปฏิรูป
อืม
ต้องถูกปฏิรูปต้องถูก นำให้ประชาชนตรวจสอบได้ซึ่งมันมีวิธีอย่างที่ผมบอกเนี่ยนะครับ
ครับ อ่าครับ